สภาพห้องตอนนี้คือมรสุมพัดห้องข่อยเลยย้ายของกระจาดกระจายหอยมาลงตรงเตงไปเมิดมื้อนี้สิพาซุมเจ้าไปชุปเปอร์ชิปนำนะคะ ไปซื้อมุ้งนำกันนะคะ ไปซื้อมุ้งมากางให้น้องตอร่อนเพราะว่าอีหยังเปิดประตูนอนค่ะ เปิดกระจกนอนยุงมันเข้ามากัดลูกซ้ายข่อยกลางเว้นมันก็ตอดจนโปโลกโศกเมิดบ่เปิดกะบ่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันอบมันอ้าวมันร้อนเหลือเกินค่ะ ในระหว่างที่ข่อยเตรียมของเตรียมหยังเตรียมกระเป๋าเบี้ยนะคะ เดี๋ยวสิลืมอีกนะคะน้องสาวกับน้องตอร่อนก็ลงมารอข้างล่างรถตุกๆขาประจำเฮาก็มาเรียบร้อยครบทีมแล้วเฮาก็สิออกเดินทางไปชุปเปอร์ชิปกันอยู่สนามบินเลยค่ะ แต่งตัวแบบนี้ล่ะค่ะบ่ได้แต่งตัวสิไปเที่ยวไปไสดอกค่ะ แบบสบายๆกันชิลๆนะคะน้องตอร่อนก็คือแบบว่าเฮ็ดหน้าเวอตาลิโตนซาดคือหยังนี่ลูกข่อยพี่น้องโปโลกโซกหมดขาปานคนเป็นโรคเอชแต่ความโชคดีของลูกชายข่อยก็คือนางบ่ได้แพ้บ่ได้ allergic อีหยังสักอย่างเลยนะคะแต่ด้วยความเป็นแม่คือข่อยเห็นลูกเป็นจ้ำเป็นโปโลกโซกจังซี่นะคะก็ใจว่าวุ่นล่ะค่ะรู้สึกบ่ดีมากๆเลยนะคะ ถึงขนาดแบบว่าได้หาบ้านใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าในระหว่างที่เฮารอระหว่างทางนะคะเฮาก็จะต้องไปหาวิธีการแก้ไขก่อนนะคะ ในขณะที่เฮาสิรอเบิ่งบ้านใหม่นะคะ ถ้าได้เป็นไปได้ข่อยก็อยากย้ายปีหน้านะคะ ถ้าได้เร็วข่อยก็ย้ายเร็วค่ะ เพราะว่าถ้ามันบ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะแต่ข่อยให้พี่แป้นรถตุกๆขาประจำข่อยเบิ่งนะคะ มันจะมีบ้านหลังใหม่นะคะ ที่กำลัง renovate มาอยู่ซึ่งอาจจะเสร็จปีหน้านะคะ อาจจะเป็นไปได้อาจจะได้ย้ายปีหน้าแต่ถ้าให้พ่อน้องตะลอนเบิ่งให้นางสิหาแถวๆราวาแถวๆฉลองแถวๆในเมืองให้ข่อยเลยนะคะ เป็นหม่องเก่าที่เคยเช่าบ้านอยู่แถวนั้น แต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานาข่อยมักอยู่โซนนี้เนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเฮ็ดธุระโดนๆแบบนี้เราก็สิมีหมู่มีพวกอยู่นี่แล้วนะคะ ไว้วางใจได้นะคะให้มาวานเบิ่งเด็กน้อยให้เหมือนตอนที่กลับบ้านไปวังหันนี่งานศพแม่ใหญ่นะคะต้องสองอาทิตย์ข่อยก็วานให้เอื้อยเลาเบิ่งลูกเบิ่งโซเฟียหมีน้อยนิกกี้ให้นะคะ
เหมือน
แบบว่าบ่ต้องห่วงอิหยังเลยค่ะ เพราะว่าเลาเบิ่งดูแลดีห้องเลาก็ถูให้ค่ะ แต่อาจจะบ่ได้สะอาดคือเจ้าของแล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยสิเป็นคนถือคู่ถือฤกษ์นะคะ
แล้ว
ทุกคนเวลาสิย้ายบ้านย้ายห้องข่อยต้องเบิ่งห้องเบิ่งวันเบิ่ง day ให้เรียบร้อย ก่อนสิเข้าไปสถานที่ใหม่ๆณแห่งนั้นนะคะ ทุกคนข่อยเป็นคนแบบนี้ค่ะ ขนาดสิเช่าคอนโดแต่ก่อนข่อยยังเบิ่งเลขห้องเบิ่งบ้านเบิ่งเลขที่เบิ่งซุอย่างเลยเดะเพราะฤกษ์ยามเวลามันสำคัญต่อการใช้ชีวิตแล้วก็มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะ
เพราะ
ทุกคนบ้านบ่ดีห้องบ่ดีก็มีผลลบเด้อค่ะข่อยบอกไว้ก่อนเด้ออย่าว่าบ่สำคัญเด้บ่ซั้นคนจีนเขาเจ้าสิเบิ่งฮวงจุ้ยบ่พี่น้องมาต่อเข้าเรื่องกันเลยค่ะ
มา
หลังจากที่ไปชุปเปอร์ชิปหยุดไว้ตอนนั้นแม่นบ่พี่น้องบัดนี้ข่อยบ่ได้ซื้อของนะคะบ่ได้มุ้งมาตามที่ข่อยต้องการเพราะว่ามันบ่มีสเปคที่ข่อยอยากได้ก็เลยได้พากันขี่รถพ่วงนะคะ
ก็
มาสอดอยู่โลตัสถลางกันค่ะใดมันก็สิต้องมาซื้อ
แต่
Wi-Fi อยู่แล้วนะคะข่อยก็เลยได้มาโลตัสถลางเลยนะคะ มาซื้อมุ้งให้น้องตอลอนนำมาเบิ่งเน็ตของเจ้าของนำนะคะสิเปลี่ยนเน็ตใหม่นะคะ แต่ว่าในระหว่างก่อนที่เราจะไปเฮ็ดธุระเรื่องเน็ตกันก็สิแวะเข้ามาเบิ่งสกูตเตอร์ จักรยานไฟฟ้ารถไฟฟ้ากันก่อนนะคะบ่ถูกใจนะคะก็บ่เอาค่ะเพราะว่าฉันบ่ได้อยากสิซื้ออยู่แล้วค่ะขออนุญาตพี่สุดสวยย่างมาเจอพี่คนนี้โอ้โหหุ่นแบบเซ็กซี่สไลเดอร์มึงเบิ่งสูกูแต่งโตนะคะเกิบอีโอบส่งขาดขาดทั้งห้างนะคะกับกระเป๋าดำๆบ่ได้ซักตกโถส้วมอีกต่างหากหุ่นพี่เขาสีผิวเขานะคะ ทุกคนผมเขาคือแบบสวยสไลเดอร์มากๆนะคะ ตัดมาจากของกับน้องสาวหัวฟูบ่รู้ว่าสิฟูแบบไหนแล้วนะคะน้องตะลอนกับม่อมออกหลอกนะคะพี่น้องไปสอบถามเรื่องพ็อกเก็ตเสร็จแล้วโดยความที่แบบว่าบ่มีความรู้กันก็เลยขอตัดสินใจกับน้องสาวก่อนนะคะคือนี่ดีที่ว่าน้องสาวมานำนะคะ ทุกคนนางก็จะเป็นคนที่แบบว่าใส่ความคิดสลอดแสแหลนะคะ ปากสลอดแสแหลนะคะ ก็เลยได้ใช้เวลาช่วงนี้คิดกันทบทวนเรื่องเน็ตกันก่อนค่ะแล้วก็พาน้องตะลอนมาเบิ่งสุดนะคะ นางผัดไปสะดุดกระโปรงสีชมพูกระโปรงบาร์บี้พี่น้องลูกข่อยอยากได้ยิ้มจนเหงือกแห้งนะคะ เขียนออกมานะคะก็มาเจอพี่ เอฟ ซี นะคะ แบบว่าตกใจเลยนะคะเขาเจ้าดีใจแห้งจนขนลุกพองปวดขี่กันไปเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเราติดตามตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะพอเราได้มาเจอเราก็ดีใจแล้วเนาะคนฮักคนแพงเนาะคะทุกคนคะเขาก็เข้าใจเขาละค่ะเตาร้อนนี่บ่ค่อยเก็บอาการนะคะ มักเขินนะคะ เห็นผู้สาวเห็นคนรอบ่ได้เลยนะยิ้มจนเหงือกแห้งพี่น้องหูจักเขินหูจักอายก็เป็นเด้ค่ะมาเบิ่งมุ้งกับน้องสาวเอาคือมีอยู่โถงเดียวคือมีอยู่มุ้งเดียวหลังเดียวบัดเนี่ยสีชมพูเอาไปเอามาโอ้โอ้มันมีอีกอันนึงก็เลยเอาสีขาวมาดีกว่าก็พากันคิดทบทวนเรื่องพ็อกเก็ตเน็ตนะคะ ทุกคนคิดไปคิดมาก็มาได้ราคานี้นะคะย่างหาสุร้านนะคะร้านของบานาน่าก็จะอยู่ประมาณ พันสี่ร้อย นะคะ แต่ว่าพนักงานคือแบบว่าเชียร์ยิ่ง ad ข่อยมาแบบตัวแพงๆประมาณ ห้าพัน สี่พัน สามพันจังซี่นะคะก็เข้าใจแหละว่าเขาอยากขายของแต่ด้วยความที่แบบว่าน้องสาวข่อยมันเรียนสื่อสารมันเรียนนักข่าวนะพี่น้องเออปากมันสลอดเสลียนะคะก็เลยได้แบบว่าได้มันนะคะ มาซอยบ่ให้ข่อยได้เสียเงินถ้าข่อยมาคนเดียวข่อยได้เสียเงินนะคะ เป็น ห้าพันบุแหละพี่น้องมื้อนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแถมสิเป็นหนี้เขาเป็นแสนค่ะโดยความที่แบบว่ารู้เท่าบ่ถึงการนะคะ พี่น้องเกือบได้เป็นหนี้แสนโดยบ่รู้โตเด้อค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจละเขาเจ้าหวังดีเนาะเออซื้อของซื้อหยังเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็กลับบ้านกันค่ะติดเน็ตหยังเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้วนะคะก็กลับมากางมุ้งให้ลูกชายต่อสิได้นอนแบบสบายใจบ่ต้องกังวลว่าลูกสิถูกยุงกัดเป็นไข้เลือดออก ประสบการณ์มื้อนี้อย่างที่บอกไปเกือบได้ติดหนี้เงินแสนบ่รู้โตด้วยความที่แบบว่าข้อยอยากรู้ว่าเวลาผ่อนของผ่อนหยังจังซี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบไหนด้วยความที่แบบว่าข้อยอยากรู้แล้วข้อยก็เลยถามเขาเจ้าว่าเวลาเขาเจ้าผ่อนของผ่อนหยังจังซี้เฮ็ดอิหยังจั่งใดแหน่นะคะด้วยความที่แบบว่าอาจจะเป็นเพราะการสื่อสารบ่รู้เรื่องพี่พนักงานก็เลยเข้าใจว่าข้อยอยากสิผ่อนโทรศัพท์อิหยังแบบนี้เราก็เลยเฮ็ดให้แล้วบอกว่าต้องโหลดแอป True Money Wallet แม่นบ่ด้วยความที่แบบข้อยบ่เคยใช้อิหยังแอป True Money Wallet พี่น้องข้อยก็ว่าแม่นอ๋อสงสัยที่แบบว่าจ่ายเงินจ่ายหยังในเซเว่นแม่นบ่แต่ข้อยก็บ่ได้คิดอิหยังมากเฮ็ดไปเฮ็ดมามีฮอดดอกเบี้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมามีวงเงินบ่เกินแสนพี่น้องเอามันเป็นแปลกๆอะไรเด้อเนี่ยเอาไปเอามาเอาถามเขาแบบตรงๆเลยนะคะ มันเป็นเงินกู้ข้อยก็เลยบอกว่าต้องเฮ็ดค่ะหนูแค่อยากรู้ว่าเฮ็ดแบบไหนบ่ได้สิมากู้เงินได้เป็นหนี้เป็นสินด้วยความโง่ความรู้เจ้าของบ่ถึงการนะคะ
เกือบ
อยากรู้อยากเห็นหลายพี่น้อง